หมูอ้วนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ งวดนี้หวยได้หวยตัวใดหมูอ้วน
68
68 โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ หมูอ้วนบอก 68 เด้อครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับผม ครับ พามาตามโค้งสุดท้ายครับ ของยายน้อยฝันแม่นนะครับ ของแม่น้อยฝันแม่นครับผม กับงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ว่ายายน้อยเพิ่นยังย้ำตัวเก่าตัวเดิมบ่ หรือเพิ่นฝันดีบ่ครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายแล้วเนาะครับผม ไปฟังไปเบิ่งนำกัน
สวัสดีค่ะแม่น้อย
จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เอฟซีของบ่าวเฒ่า เอฟซีของแม่หมู เอฟซีของ
ขวัญฟ้า
ขวัญฟ้า
พาโชค
ครับ
พาโชค
ครับ มื้อนี้มานำกันสามช่องนะครับแม่
จ้า จ้า
ครับผม ฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับท่านผู้ชมครับ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นแน่
แม่หมู ครับ ช่องแม่หมูพาโชคครับ ช่องขวัญฟ้า
ได้แชร์ได้หลายๆ
พาโชคครับผม
ค่ะ
ครับ
บัดนี้แม่น้อยก็ฝันคือเก่าหั่นล่ะ ฝันก็ฝันว่ามีผู้เอาเสื้อผ้ามาให้คือเก่าหั่นล่ะ เสื้อผ้าเลขยายน้อยอาจจะลงมาล่างเด้อ
ครับ
เพราะว่าเลขยายน้อยอาจจะลงมาล่างที่ว่าให้เฮา ยายน้อยบ่ได้ฟันธงว่าเป็นบนแม่นบ่
ครับ
ว่าเลขนั่น 3 มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีเลขตัวเก่าติดมานี่ 3 นี่ มันออก 308 แม่นบ่
ครับ
บาดยายน้อยว่า 3 นี่มีแท้แน่นอน แต่ว่ายายน้อยนี่ความคิดยายน้อยมัก 3 บนหลายเด้ ยายน้อยก็ซื้อหลายแล้วตัวที่ให้ บาดนี้แต่ยายน้อยไปหยัง เขาเจ้าเอาเสื้อผ้าห้อยไว้เก่าๆ บาดใกล้ๆว่าคือจังยายน้อยไป ยายน้อยอยากได้เสื้อเขาเจ้านี่ล่ะ เขาเจ้าเลยว่าเอาปลดเสื้อมาให้ยายน้อย ถ้าทั้งเสื้อทั้งกางเกงปลดลงมาให้เพิ่น
ครับ
แสดงว่าเลขยายน้อยสิลงมาข้างล่างเด้
โอ้ ครับ จะมาข้างล่าง
มาล่างเด้
ครับ
ตอนแรกสิว่าอยู่บน มันมา เขาเอามาให้นี่ เขายื้อลงมาให้ล่างนี่ คือมันสิเป็นล่างแล้วล่ะ ยายน้อยคิดว่า แต่ว่าเลขนั่น 523 ซื้อจังได๋ก็บ่ได้ละ มันเต็มหมดแล้วเดี๋ยวนี้ บ่มีหม่องซื้อแล้ว
แม่นครับ
บ่มีหม่องซื้อแล้ว
เลขของแม่น้อยเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ 523 เนาะแม่
จ้า
โอ้
ให้เล่นหกประตู
ครับ
ยายน้อยก็ซื้อแล้ว ลอตเตอรี่ก็ได้ 10 ใบ
ครับ
23 นี่ก็ 10 ใบ 53 ก็ 10 ใบ 25 ก็ 10 ใบ ยายน้อยได้ซื้อได้อย่างละ 10 ใต้ดิน ยายน้อยซื้อตอนนี้ ถ้าแม่นออกตัวที่ยายน้อยเว้านี่กับเอฟซีนี่ ยายน้อยก็ได้หลายคักอยู่
ครับ
โอ้
โทรซื้ออยู่อุดร เลข 23 นั่น 100,000
ครับ
52 ก็ 100,000 32 ก็ 100,000
โอ้ ถ้าว่า
โอ้
ในนี่คือได้เป็นแสนเลยเนาะค่ะเนาะ
เออได้เป็นแสนเลย ก็ออกตัวที่
ค่ะ
อันนั้นหกประตูนี่ออกประตูได้เอกสารภายในหกประตูนี่ยายน้อยสิได้ 500 คูณ 500 ยอมซื้อหม่องละ 100 100 100 100 100 หาเจ้า
ครับ
นั่นละ
แต่ว่าฝันนี่คือฝันนี่คือว่า
ฝันนี่คือว่าได้ละเด้ แต่ว่าอาจจะย้ำลงล่างได้เอฟซี แต่ว่าเย็นยายน้อยก็คูณล่างคูณบนคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
บัดนี้เฮียนข้างๆกัน เฮียนหลังนี้
ครับผม
เพิ่นฝัน ฝันมื้อก่อนนี่เพิ่นว่ายายน้อยน่ะเลือดออกว่าซั่น ตกเลือดว่าซั่น
ครับ
ยายน้อยน่ะตกเลือด มันคือบ่ทำท่าตก คือบ่ตกใจว่าซั่น เพิ่นว่านะ
ครับ
ว่าตกเลือดอีหยังยามนี้ว่าซั่น โอ้ย ว่าซั่น กูสิซอยมึงจั่งใดนั่น เพิ่นเอาแพมเพิร์สมาให้สามอันแหม
ครับ
สามมันก็เป็นสามอยู่แล้วแหม
จ้ะ
ยายน้อยว่า
ครับผม
ยายผู้นี้ ยายข้างเฮียน เฮียนหลังนี้ เพิ่นมาบอกแต่เช้าๆ
ครับ
โอ้ย กูฝันเกี่ยวมึงแม่ ว่าซั่นน้อย จั่งนั้นมึงสิถืกเลขหลาย ว่าซั่น โอ้ คนฝันเกี่ยวยายน้อยหลายคักอยู่เด้งวดนี้
ครับ
บัดนี้เอฟซี ยายน้อยบ่รู้ว่ายายน้อยเป็นอีหยัง มื้อนั้นยายน้อยไปหาซื้อลอตเตอรี่ คนขายลอตเตอรี่ว่ายายน้อยด่าเขา เพิ่นไปเทียม
จ้ะ
ปู่ตาเพิ่นนำไปฮอดบ้านไชยวาน ยายน้อยความคิดว่ายายน้อยกูสิซื้อเลขตัวใด เพิ่นว่า ลอตเตอรี่อันซุมมาขายนั่น ยายน้อยบ่ฮู้จักดอกว่าเจ้าของน่ะเป็นอีหยัง ฮู้จักแต่ว่ามึนขาข้างหนึ่ง มึนแล้วก็สะลึมสะลือจั่งซี้แหม
ครับ
แม่หมู บัดนี้
จ้ะ
ประมาณจัก 15 นาทีดอก คนขายลอตเตอรี่ว่า ยายน้อยเซาแล้วนะ ยายน้อยเซาแล้ว เขาสอนสู่ยายน้อยฟัง แต่เจ้าของบ่รู้สึกตัว ยายน้อยนี่ตบโต๊ะใส่เขาว่าซั่น
ครับ
สูฟังรู้เรื่องบ่ กูนำหามึงโดนแล้วบักอันนี้ว่าซั่น
ครับ
ว่ายายน้อยว่าให้เขาแหม ขนาดพ่อใหญ่อันนั้น อายุประมาณ 60 กว่า 70 ว่าซั่น ยายน้อยด่าเขานะ
ครับ
ยายน้อยรู้สึกตัวขึ้นมา เขาเหลียวเบิ่งหน้ายายน้อยรอซอแลแซอยู่สี่คน
ครับ
สี่ห้าคน โลตัสบ้านชวานแหม แม่หมูก็เสียนตัวโลตัสบ้านชวาน แม่น คนเขาไปซื้อของแม่นบ่
แม่นค่ะ
มีลอตเตอรี่อีหนึ่งไปยืนอยู่หั่น
ค่ะ
มันขายลอตเตอรี่ คนไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ คนก็ว่าตัวใดเนาะ ตัวนั้นตัวนี้
ครับ
เฮาก็ไปยืน
ค่ะ
เขาว่าเฮาไปยืนเบิ่งนี่ ซ่อมอยู่ประมาณ
หมูอ้วน งวดนี้ตัวใดก่อนครับ
69
แน่
69 หรือ 68
68
68 68 เด้อครับท่านผู้ชมครับ
ยายน้อยรถเหลียวเบิ่งหน้าเขาว่าซั่น แล้วก็ซี้หน้าด่าพ่อใหญ่นั่น กูตามหามึงมาโดนแล้วว่าซั่น
ครับ
มึงไปหากูเลย กูอยู่บ้านบง ว่าจั่งซี้พะนะแม่น
โอ้ย
ว่าแม่น ว่ายายน้อยว่า แต่ว่ายายน้อยบ่รู้สึกตัวดอก เขาสอน
จ้ะ
มึงสิไปหากูบ่ มึงสิฟังกูบอกบ่ ฮะ ฮะ ว่าซั่น
จ้ะ
พ่อใหญ่นั่นรถว่า ฟังอยู่ บอกข่อยแน่ เฮาก็บอก คือโตเฮาบอกนี่ล่ะแม่น เขียน แล้วก็เขาก็เขียนใส่กระดาษไว้คือกัน ซุมนั้น โอ้ย ไปซื้อ ไปซื้อบัดนี้ พอดีเฮาได้สติมา ยายเจ้าคือด่าเขาเจ้าว่าซั่น ไปด่าไผล่ะ ยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะ บ่าวเฒ่า ข่อยด่าผู้ใดล่ะ
ครับ
เจ้าด่าผู้ใหญ่อันนั้นเบิ่งหนึ่งหั่นว่าซั่น
โอ้ เนาะ
ด่าว่าให้ลาวซื้อเลข ว่าเจ้าตามหาลาวมาโดนแล้ว หัวแต่พ้อกันว่าซั่น มึงไปลี้อยู่ไสมาว่าซั่น ว่ายายน้อยว่า
แล้วแม่น้อยได้ลอตเตอรี่นำเพิ่นบ่บัดนี้ค่ะ
ได้ซื้อนำเพิ่นบ่
ได้ ก็ยังว่าไปได้อยู่หั่น สองสาม อันตอนแรกเฮาให้ตัวเบิ่งมีอัน
โอ้ ค่ะ
523 แม่นบ่
ค่ะ
เออ อันนั้นแล้วยายน้อยไปได้อยู่หั่นล่ะ ไปได้อยู่หั่นล่ะห้าใบ
ครับ
โอ้ย สิบ่ถืกแล้วบ่แม่
ครับ
แต่ยายน้อยก็บ่ฮู้เด้ว่าเจ้าของจั่งใดจึงเป็นจั่งซั่น เพิ่นผู้นี้
ครับ
เพิ่นอยากไปเห็นบ่ เห็นผู้นั้นนำหาผู้นั้นเด้อ ยายน้อยบอกถิ่มท้ายไว้เท่านั้น
จ้ะ
ถิ่มท้ายไว้เท่านั้น เฮาซื้อ 23 แล้วเฮาซื้อ 28 ซื้อเล่นบนเล่นล่างพร้อมไปเลย
ครับ
เนี่ยนะ ยายน้อยว่า นี่
ครับ
นี่ ตัวนี้อาจจะปีนเป็น 8 ก็ได้ เออ
ครับ
อาจจะปีนเป็น 8 นี่ 23 นี่ เพราะว่ามัน
ครับ
อันนั้นแฮงซะเหลือเกิน เลขมันอันนั้นคักซะเหลือเกิน
ครับ ก็ตรงกันครับ คุณพ่อใจดี
แต่ของคุณ
พ่อใจดีเป็น 8 8 หลักร้อย 823
ค่ะ
ครับผม
นี่แหละยายน้อยถึงบอกว่า เป็นเอา 8 เป็น 3 นี่กลายเป็น 8 นำ เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
มาคิดเบิ่งแล้วว่าเขาเอาเสื้อผ้าตัวเก่ามาให้ มือมันสิ 8 มาอยู่นี่บ่ แทน 3 นี่บ่ เฮาว่า
แต่ คิดว่า 23 นี่บ่อั้นค่ะ บ่อั้น
ครับ
มันสิมาอยู่บ่ เฮาบ่ว่าเลขสิบ่ตรงดอกงวดนี้
ค่ะ
คิดว่า เลขยายน้อยนี่ คันสมมุติว่าได้เอฟซีกัน กรณีที่ให้ไปแล้วมันดังเลยนี่ เลขมันอาจจะพาเด้อ พาหยังคือจังอันบ่าวอันเฒ่าเจ้าจำได้ว่าที่ข่อยให้ 19 ตะกี้มันออก 195 เห็นบ่
แม่น
แม่น
เห็นบ่
แม่น
ครับ
มันอาจจะเป็นจังซั่นงวดนี้
ครับ
ยายน้อยว่านี่ มันสิมา 52 มา 528 บ่
ครับ งวดเมื่อกี้นี่ก็ 018
เออ เห็นบ่
นะครับผม โอ้ ครับ
พออันพ่อใหญ่ว่าจั่งซี้ พ่อเขาพ่อใหญ่น้ำแข็งเพิ่นว่า ยายน้อยว่าซั่น เป็นจั่งใดอยู่เลขเฮา ข้อยก็บ่ฝันเด้ข้อยมีแต่ฝันว่า
ครับ
มื้อก็วานนี่ข้อยฝันว่าเขาเอาเสื้อผ้าตัวเก่า แต่ว่าเสื้อผ้ามันห้อยอยู่เทิง เขาปลดแม่แม่มเขาปลดมาให้ยายน้อยแหม
ครับ
ปลดมาให้ยายน้อย ยายน้อยเพิ่นอยู่ข้างล่าง มันเลขมันสิมาล่างบ่ เลข
หรือมันสิบ่เป็นตัวเก่าบ่คุณแม่
ตัวเก่า
69 หรือ 68
บอกดีๆ
ม่วน
บอกพี่ดีๆ
ม่วน 69 หรือ 68 68 นะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าหมูอ้วนบอก 68 ครับ
ซื้อเป็นก็คือเป็นเงินนี่
ครับ
นี่ ปีนี้มันเป็น มันสิคือ 88 เบิ่งหนึ่งหั่นเด้อ ซื้อมันเป็น สามมันเป็น 8 ก็ซื้อ 28 นำถิ่มไว้
ครับ
อย่างละ 50,000 30,000 ก็ได้ <laughs> ใบซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วถืออยู่แล้วละเลขนั่นน่ะ
ครับผมท่านผู้ชมครับ แม่น้อยครับ หรือยายน้อยฝันแม่นเพิ่นกะย้ำให้เลยเด้อครับผม ยังมั่นใจเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้าบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ
มั่นใจบ่เปลี่ยนแปลงครับผม ครับ แล้วก็มีเพิ่มด้วยครับผม ของน้องหมูอ้วนครับ น้องหมูอ้วนครับ ฮ้องบอก 68 ด้วยครับผม จะติด 69 ไว้นำก็ได้ครับ น้องหมูอ้วนว่า 69 68 ครับ แต่ว่าบอก 68 นะครับเนาะ ครับ ตัวเดียวเท่านั้นครับ ของน้องหมูอ้วนครับผม ครับ ของยายน้อยเพิ่นก็เน้นตัวเดิมเด้อครับผม 523 ครับ แล้วก็ 352 คือหางเดียวแล้วครับผม 23 35 52 ติดบนติดล่างไว้ แต่ยายน้อยนี่มั่นใจมาล่างบ่ครับ หรือจังใด ไอ้ที่ว่าจะมา
ยายน้อยนี่เด้ ตอนแรกยายน้อยเลขซุมนี้ยายน้อยมั่นใจคักเด้ ครับ ว่ามันสิเป็นบน เออ บาดมันออกลักษณะนี้
ครับ
เฮาบอกเล่นหกประตู เฮาก็เล่นไป มันก็บ่เสียหลาย เฮาจะไปคูณล่างก็บ่เป็นหยัง
ครับ
เพราะว่าเป็นหยังจึงบอกว่าให้ซื้อล่าง เพราะว่าฝันเด้ ฝันเด้ ฝันว่าก่อนนี่ คือมื้อวานนี่บ่เนาะ ฝันว่าไปเอาเสื้อผ้าล่ะ เอฟซี
ครับ
บ่ได้ตั้งใจสิไปเอาเด้ ในความรู้สึกอยากได้ของเขา เสื้อผ้ามันงามแต่ว่ามันเป็นเก่า
ค่ะ
เขาเลยว่าเก่าก็ให้ลาวโลด ยายน้อยลาวอยากได้ให้ลาวซะ เขาเลยปลดลงมาให้เด้แม่
ค่ะ
ครับ
เขาเลยปลดลงมาให้ เอานี่เสื้อ เขาว่า เอานี่โส่ง เอานี่เสื้อ เขาให้เสื้อเป็นเสื้อสองตัว เป็นโส่งตัวหนึ่ง
ครับ
นั่นล่ะ แต่ว่าเฮาว่าเลขนี่มันอาจจะมาล่าง พอสั่นต่อไป
ค่ะ
ครับ
นั่นล่ะ 23 นี่ซื้อให้เป็นเด้อ ซื้อบ่เป็น ระวังมัน อาจจะเป็น 28 ก็ได้
จะเป็น 28 มา ครับผม
28 ยายน้อยซื้อไว้แล้วก็ออก 28 ได้ 50,000
โอ้ ครับ
บนล่าง
เอาครับ
ค่ะ
เท่านี้ละเลข
ครับผม
ค่ะ
แคปเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายครับ ยายน้อยฝันแม่นเพิ่นก็ยังเน้นย้ำตัวเก่าตัวเดิมเด้อครับผม ครับ เพิ่นว่าซื้อให้เป็นเด้อครับท่านผู้ชมครับ ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับผม ครับ บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่านำโชคครับ ช่องยูทูบบ่าวเฒ่านำโชค ช่องยูทูบบ่าวเฒ่าแชนแนลครับ ขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเงินทุกท่านเด้อครับผม สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ เนาะแม่น้อยครับ มื้ออื่นครับผม